ตำนานแห่งการบำเพ็ญธรรม เจ็ดสัตบุรุษ บทที่ 28 ประทานเหล้าพิษดื่มพิสูจน์ สวมรัดเกล้าท่องกลอนโต้ ท่านครูเชียงชุนล่วงรู้ก่อนแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นก่อนที่จะไปเข้าเฝ้าฮองเฮา จึงสั่งลูกศิษย์ใกล้ชิดว่า พวกเจ้าจงเตรียมตุ่มใส่น้ำเย็นไว้ 24 ใบ และให้ตั้งเรียงเป็นแถวหน้ากระดานไว้รอท่า เมื่ออาจารย์กลับมาจะต้องใช้ทันที อย่าให้บกพร่องเป็นอันขาด มิเช่นนั้นจะทำให้การข้างหน้าผิดพลาดไปได้ ท่านสั่งย้ำอีกแล้วจึงเข้าเฝ้า พอไปถึงฮองเฮาก็ตรัสว่า ท่านนักพจน์ผู้วิเศษได้ทำนายว่าข้าจะได้พระราชโอรส ก็สมจริงดังว่า ข้าไม่มีอะไรจะตอบแทน จึงขอมอบสุรา3จอกนี้เป็นรางวัลก็แล้วกัน เชิญดื่ม แม้จะรู้ทั้งรู้ว่านั่นคือยาพิษร้ายแรง แต่ก็ต้องดื่มอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อท่านครูเชียงชุนดื่มทั้งหมด3จอกแล้ว ก็กราบทูลลารีบกลับอารามที่พำนัก มาถึงก็กระโดดลงในตุ่มน้ำเย็นที่เตรียมไว้รอ แล้วใช้พลังจิตสมาธิขับพิษออกจากร่างกายไปสู่น้ำ ตุ่มแล้วตุ่มเล่าผ่านไป 23 ใบ แต่พอถึงใบที่ 24 ปรากฏว่ามีน้ำอยู่ไม่เต็ม ระดับน้ำสูงแค่เอว เป็นเหตุให้ฤทธิ์ของยาพิษออกจากร่างกายไม่หมด ผลของความผิดพลาดนี้ทำให้เส้นผมที่หน้าผากร่วงสูงขึ้นไป3 นิ้ว ทางฝ่ายแป๊ะฮุ้งเซียงซือ ก็คอยฟังข่าวว่า ท่านครูเชียงชุนจะเป็นอย่างไรต่อไป พอรู้ว่าท่านยังไม่ตาย ก็รีบเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลฮองเฮา ฮองเฮา ก็ในเมื่อดื่มยาพิษเข้าไปแล้วไม่ตาย ก็ย่อมแสดงว่าเป็นเทพจริง ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป แต่แป๊ะฮุ้งเซียงซือกลับทูลว่า หรือว่ายาพิษไม่ออกฤทธิ์จึงไม่เป็นอะไร ขึ้นชื่อว่าก้าวมวยมุ่นผมเป็นนักพจน์ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นนักพจน์แท้ปฏิบัติจริงสักแค่ไหน น่าจะทดสอบอีกสักครั้ง ข้าพระองค์เคยได้ยินว่า ทองคำแท่งต่อให้แข็งแกร่งปานใด ถ้าตกอยู่ในมือแห่งเทพ ก็จะอ่อนนุ่มดุจขี้ผึ้งราวกับถูกไอร้อนเป่า หากฮองเฮาพระราชทานรัดเกล้าเป็นทอง แก่นักพรตครูให้ใส่ไว้บนมุ่นผม ถ้าเป็นเทพจริงก็ย่อมสามารถสวมใส่อยู่ แต่ถ้าเป็นมารจำแลงใส่แล้วก็ต้องหลุดตก เช่นนั้นเหล่าข้าบาทจะช่วยกันหัวเราะเยาะให้ได้อาย ถ้าไม่ใช่เทพแล้วก็คงทนความอับอายต่อไปไม่ได้แน่ ฮองเฮาทรงอนุญาตตามนั้น เมื่อท่านครูเชียงชุนเข้าเฝ้าตามพระราชสวนี ฮองเฮาทอดพระเนตรเห็นว่า ศีรษะด้านหน้าของท่านนักพรตล้านสูงขึ้นไป ก็ทรงฉงนสงสัยจึงรับสั่งถามว่า ไฉนศีรษะด้านหน้าท่านจึงเป็นเช่นนี้ ท่านครูเชียงชุนน้อมถวายบังคมกราบทูลเป็นบทกลอนว่า ด้วยพระหฤทัยแห่งฮองเฮา พระแม่เจ้าประทานให้ น้ำอมฤตใสถึง3จอก ประตูจึงเปิดออกด้วยเหตุนี้ ฮองเฮาทรงสดับเช่นนี้ ก็รู้สึกละอายพระทัย ไม่อยากจะทดสอบต่อไปอีก ทว่าก็จนใจที่รับปากแป๊ะฮุ้งเซียงซือไว้ จึงจำต้องตรัสว่า ท่านนักพรตผู้วิเศษ ท่านล่วงรู้ทุกสิ่งข้าเลื่อมใสจริงๆ ข้าขอคารวะท่านด้วยรัดเกล้าทองนี้ เพื่อท่านจะได้ประดับบนมุ่นผมให้สมแก่ฐานะแทนผ้ารัดธรรมดา ขณะที่ท่านครูเชียงชุนรับพระราชทานมาถือไว้ในมือ ก็ใช้ลมปากเป่าทองให้อ่อนตัวลง และยกขึ้นข้อบนมุ่นผมแล้วใช้ปิ่นที่เตรียมมาเสียบทะลุเข้ากับมุ่นผมจนกระชับแน่นพอดี เสร็จเรียบร้อยก็คุกเข่าลงถวายบังคมฮองเฮาโดยมิได้หลวมหลุด พร้อมกับกราบทูลว่า พระแม่เจ้าโปรดเกล้าเกสี พระทรงมหากรุณาธิคุณยิ่ง อันตัวข้านี้มิมีสิ่งใดเพียงภักดี จึงประทานรัดเกล้าทองนี้แก่ข้า ฮองเฮาฟังคำพูดกราบทูลเช่นนี้ ก็ยิ่งละอายพระทัย ฮองเฮา ที่จริงข้ารู้ตัวแล้วว่าทำผิด ขอท่านผู้วิเศษจงเมตตาอภัยให้ด้วยเถิด ท่านครูเชียงชุน ฮองเฮาอยู่เหนือสิ่งใด ย่อมไม่อาจผิด เป็นเพราะตัวข้าพระองค์เองที่หาเหตุทำเรื่อง ยังไม่ทันจะกราบทูลต่อ แปฮุงเซียงซือก็รีบเอ่ยปากว่า จริงๆแล้วข้าเองเป็นผู้ก่อเหตุทั้งหมดไม่ใช่ท่าน ท่านครูเชียงชุน ท่านผู้ละแล้วซึ่งกิเลส ไหนเลยจะมีจิตชั่ว นี่เป็นเพราะข้าอยากลองดีเอง โลภมัวเมาหลงไหล จึงก่อเกิดด้วยเหตุนี้ ฟุ้งซ่านจริตให้คิดมี หากไม่ใครหรือกล้าชวน ถ้าจะวิเคราะห์กันตามความจริงแล้ว แปฮุงเซียงซือ ก็มิใช่ผู้หาเหตุก่อน เป็นเพราะท่านนักพจน์ ครูเชียงชุนมีใจอยากช่วยฮ่องเต้ให้สมปรารถนา จึงขอสวรรค์เปลี่ยนธิดาเป็นโอรส ทำให้แป๊ะฮุงเซียงซือเสียอาราม จึงได้เริ่มเรื่องราวต่างๆขึ้น ฉะนั้นท่านครูเชียงชุนจึงได้กล่าวว่า ถ้าตนไม่ก่อเหตุขึ้นก่อน ใครจะกล้ามาชวนมีเรื่อง นี่ก็นับเป็นข้อหนึ่งของการขัดเกลาตน ทุกสิ่งต้องโทษที่ตัวเอง ถ้าคนเรายอมโทษตัวเองก่อน โลกนี้ก็คงไม่วุ่นวายโกลาหลถึงเพียงนี้ จากเรื่องราวดังกล่าว อนุชนรุ่นหลังพึงนำมาเป็นข้อเตือนสติว่า ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกัน อย่าได้ยึดถือแพ้ชนะอย่างหน้ามืดตามัวโดยเด็ดขาด เมื่อแป๊ะฮุงเสียงซือได้ยินได้ฟังท่านครูเชียงชุน กล่าวตำหนิโทษตัวเองเช่นนั้น ก็พลอยสำนึกผิดไปด้วย จึงท่องบทกลอนว่า ผู้ผ่านแล้วซึ่งคัมภีร์ย่อมมิมีถวิลหากิเลส ใยจะถกโอรสลือธิดา ทุกสิ่งพาหาเหตุให้เป็นไป ฮองเฮาทรงเห็นว่าทั้งสองต่างกล่าวโทษตัวเอง เท่ากับรู้สำรวจตรวจตาจิตตนเช่นนี้ ก็ทรงปิติยินดียิ่งนัก จึงให้นางกำนัลไปกราบบังคมทูลเชิญเสด็จฮ่องเต้ เมื่อพระองค์เสด็จมาถึงต่างก็ถวายบังคม ฮ่องเต้ ธรรมะแท้ล้วนหลักเดียวกัน จะเป็นพระหรือนักพจน์ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ข้าขอฝากบทกลอนแก่พวกท่านบ้าง ทั้งพจน์พระต่างอยู่ร่วมเมืองหลวง จะพระหรือพจน์ล้วนร่วมฉัน มิควรต้องแยกแบ่งกันแต่นี้ ขอเธอสองเสวยซึ่งอริยะและโพธิ ทั้งท่านครูเชียงชุน และแป๊ะฮุงเซียงซือ ต่างก็ถวายบังคมรับพระมหากรุณาครั้งนี้ ฮ่องเต้ทรงหันมาตรัสกับแป๊ะฮุงเซียงซือว่า ข้าเองได้ตั้งงบทรัพย์สินไว้ก้อนหนึ่ง เพื่อมอบให้ท่านไปดำเนินการสร้างวัดหลวงขึ้นใหม่อีกแห่งหนึ่ง เมื่อสร้างเสร็จก็จงอัญเชิญพระพุทธปฏิมา มาประดิษฐานและตั้งชื่อวัดใหม่ว่า แป๊ะฮุงกวง แล้วจงหารูปองค์ศาสดาเต๋ามาประดิษฐานเข้าไว้ด้วย เพื่อลูกหลานอนุชนรุ่นต่อไป จะได้เรียนรู้ทั้งเต๋าและพุทธ ควบคู่กันไป อีกทั้งข้าก็จะได้รับการสวดอวยพรจากท่านทั้งสองด้วย ทั้งสองบรรพชิตกราบถวายบังคมอีกครั้ง จากนั้นฮ่องเต้ได้พระราชทานเลี้ยงแก่อาจารย์ทั้งสอง ระหว่างงานต่างก็สนทนาแต่เรื่องสัจธรรมและมรรคผล พุทธสอนปง เต๋าสอนละ จะปงหรือจะละก็คือหลักเดียวกัน เมื่อเสร็จงานเลี้ยงพระราชทาน ทั้งสองท่านก็กราบทูลลากลับด้วยใจบริสุทธิ์เบิกบาน กล่าวถึงบรรดาสาวกของแป๊ะฮุงเซียงซือ หลังจากที่อาจารย์ของตนได้เสียอารามให้กับท่านครูเชียงชุนไป ต่างก็อพยพออกไปพำนัก อาศัยตามวัดวาอารามอื่นๆ วันหนึ่งได้กลับมาประชุมพร้อมกัน และพูดคุยถึงแต่เรื่องการเสียอารามครั้งนั้น ซึ่งต่างก็ไม่พอใจ สาวกรูปหนึ่งเป็นคนชอบหาเรื่อง ก็เสนอขึ้นว่าจะใช้ยุทธวิธีหลักชัยภูมิลมต้าน ทำลายล้างอารามเดิมให้ย่อยยับ สาวกอื่นๆก็เห็นดีด้วย จึงร่างหนังสือขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อจะมอบต่อท่านแป๊ะฮุงเสียงซือให้เป็นผู้สั่งการทั้งหมด เมื่อแป๊ะฮุงเสียงซือได้รับหนังสือที่เสนอ ก็ถามว่าเป็นความคิดของใคร สาวกทั้งหลายจึงชี้ไปที่ผู้ต้นคิด อาจารย์จึงถามว่าจะสร้างศาลาที่หน้าอารามเพื่ออะไร สาวกผู้นี้ก็ว่าเพื่อแก้แค้นแทนอาจารย์ที่ถูกแย่งอารามไป แป๊ะฮุงเสียงซือจึงได้เทศนาเตือนสติบรรดาสาวกทั้งหลายว่า พระพุทธองค์ทรงสอนสั่งแต่ให้เราผูกมิตรมีไมตรี ไม่เคยทรงสอนให้อาฆาตพยาบาทจองเวรต่อกันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ออกบวชเป็นเพศบรรพชิต ย่อมละเสียซึ่งกิเลส ย่อมไม่ผูกเวรผูกกรรมต่อกัน หากรู้จักแต่ให้อภัย ไหนเลยจะมีแค้นให้แก้ เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์บำเพ็ญโพธิสัตว์บารมี พระเทวทัตได้เกิดเป็นคู่อริ และสับพระองค์เป็นชิ้นๆ ถึงกระนั้นพระองค์ก็หาได้โกรธไม่ จึงทรงได้รับพระสมญานามว่าเป็นเลิศในทางไม่พยาบาท การจะได้บรรลุถึงพระนิพพาน ต้องมีความอดกลั้นอดทน มีมหาเมตตากรุณายิ่งใหญ่ ไม่ยึดติดสิ่งใดๆ ถือทุกอย่างเป็นอนัตตา เมื่อไม่มีเขา ไม่มีเรา แล้วจะมีความพยาบาทได้อย่างไร ท่านนักพจน์ครูเชียงชุนกับข้า ไม่มีข้อพยาบาทใดๆต่อกัน เป็นเพราะข้าแพ้เดิมพันเอง ไม่มีใครมาแย่งเอาไป นอกจากนี้ฮ่องเต้ก็ยังได้พระราชทานทุนทรัพย์ ให้มาดำเนินการสร้างวัดหลวงแห่งใหม่ แต่เจ้ากลับมาก่อกวนเช่นนี้ หากความทราบถึงพระเนตรพระกรรณแล้ว ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะต้องได้รับโทษทัณฑ์สถานใด ถึงเวลานั้นใครล่ะจะช่วยเจ้าได้ ทุกคนเมื่อได้ยินอาจารย์ของตนตักเตือนว่ากล่าว ก็ได้สติตื่นตัว ไม่กล้าคิดถึงเรื่องเช่นนี้อีก จึงร่วมกันเผาหนังสือฉบับนั้นทิ้ง แต่สาวกผู้ริเริ่มก็หาได้ยอมแพ้ไม่ เที่ยวโพลธนาป่าประกาศว่า ข้าไปเรี่ยรายเงินมาได้หลายพันตำลึง ข้าเองจะลงมือก่อสร้างศาลาขึ้น ขวางทิศทางลมให้ได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการทำลายขวัญของพวกนักพจน์ที่เข้าไปยึดครองอารามแป๊ะฮุง แต่เหล่านักพจน์ก็มีคนป่ากล้าออกมาตอบโต้ว่า ถ้าพวกพระกล้ามาสร้างศาลาขวางไว้แล้วก็ เราจะทุบกำแพงด้านหนึ่งให้เป็นรูปพัด จะได้ตวัดเอาลมร้ายตีกลับไปเข้าตัวเอง และนักพจน์บางรูปก็ขู่ว่าจะวางเพลิงเผาศาลาให้พินาศ